เหตุเกิดเป็นข่าว ดูมายาฮอตนิวส์กดหมายเลข ห้าสอง
มาอีกเรื่องราวหนึ่งก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะต้องบอกว่าวงการบันเทิงนั้นในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเราสูญเสียคนในวงการบันเทิงหลายท่านด้วยกันนะคะอีกท่านหนึ่งก็คือเป็นราชานักร้องเพลงหมอลำนะคะคุณพรศักดิ์ส่องแสงค่ะซึ่งก็น่าจะเรียกได้ว่าเป็นต้นแบบของนักร้องหมอลำยุคใหม่ๆหลายๆคนรวมไปถึงคุณไมค์
อืม
ภิรมย์พรด้วยนะคะที่รักและก็นับถือคุณพรศักดิ์ส่องแสงมากๆล่าสุดเนี่ยค่ะคุณไมค์ ภิรมย์พรร่วมเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมศพของคุณพรศักดิ์ส่องแสงเป็นคืนสุดท้ายแล้วก็มาโชว์ลูกคอเพลงศิลปินต้นแบบทำให้เขาเนี่ยมีแรงฮึดสู้เขาบอกว่าถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่เป็นแรงผลักดันนะคะทำให้ตัวคุณไม้เองนั้นประสบความสำเร็จในแวดวงเพลงลูกทุ่งอีสานค่ะก็งานของคุณพรศักดิ์นั้นจัดขึ้นที่บ้านในตำบลบ้านขามอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะเป็นบ้านของคุณพรศักดิ์เองนั่นแหละเดิมทีแล้วถ้าพวกเราได้ติดตามผลงานของคุณพรศักดิ์ก็จะทราบดีนะคะว่าเขานั้นก็มีฉายาด้วยว่าเป็นไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกรซึ่งเขาเสียชีวิตกระทันหันด้วยอาการโรคหัวใจโดยบ้านเนี่ยนะคะก็จัดตั้งบำเพ็ญกุศลศพตามประเพณีของชาวอีสานก็มีบรรดาแฟนเพลงแล้วก็นักร้องลูกทุ่งคนในวงการบันเทิงมาร่วมงานกันคับคั่งเลยทีเดียวคุณไม้ค่ะได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมเป็นคืนสุดท้ายหลังจากนี้ก็จะเคลื่อนศพไปฌาปนกิจที่วัดป่าศรีสว่างในตำบลบ้านขามจังหวัดหนองบัวลำพูวันที่สิบเก้าตุลาคมก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ
อืม
คุณไม้เนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าคุณพรศักดิ์นั้นถือได้ว่าเป็นครูเป็นต้นแบบเป็นแรงบันดาลใจให้เขานั้นอยากเป็นนักร้องลูกทุ่งหมอลำสมัยตอนที่ยังไม่เป็นนักร้องก็ซื้อเทปทุกอัลบั้มมาเปิดทุกวัน
อืม
จนร้องได้
โอ้โห
คือเขาต้องอาศัยฟังจริงๆอ่ะนักร้องยุคนั้นอ่ะแล้วด้วยฐานะทางบ้านยากจนไม่สามารถไปเรียนร้องเพลงได้อยู่แล้วแล้วก็ไม่สามารถที่จะเดินทางออกจากหมู่บ้านไปหาครูไปหาใครที่จะสอนเขาได้อะพวกนี้
จริงค่ะ อ๋อ ค่ะ
นอกจากพรสวรรค์แล้วเขาก็มีพรแสวง
ก็เห็นบอกว่านักร้องลูกทุ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าแม่พุ่มพวงหรือใครอย่างเงี้ย
อืม นั่นยิ่งหนักเลยอ่านหนังสือก็ไม่ออก
คืออ่านหนังสือไม่ออกใช้ความทรงจำ
สุดยอดจริงๆอ่ะบุคคลเหล่านี้ต้องบอกว่าสุดยอดจริงอ่ะ
โอ้โหสุดยอด จริงๆ ค่ะ
คือนอกจากพรสวรรค์ที่ฟ้า ให้ประทานมาให้แล้วอ่ะพวกเขาก็ต้องมีพรแสวงในการที่จะฝึกฝนด้วยคุณไม้เองเนี่ยนะคะบอกว่าไปซื้อเทปทุกอัลบั้มมาเปิดทุกวันจนกระทั่งร้องได้และสมัยหนุ่มๆได้นำลำเดินขอนแก่นวันนี้พี่หมดสิทธิ์ไปประกวดร้องเพลงเอาเพลงนี้ของคุณพรศักดิ์ไปร้องก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ชักนำเขาเข้าสู่วงการบันเทิงนะคะก็เป็นนักร้องขวัญใจมหาชนจนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะคะก่อนหน้านี้เนี่ยคุณไมค์ก็ได้โพสต์ใน
ประทานให้ <laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
Facebook นะคะด้วยข้อความอาลัยต่อศิลปินต้นแบบของเขาอย่างคุณพรศักดิ์ส่องแสงนะคะบอกว่าผมติดตามและชื่นชมผลงานของพี่พรศักดิ์มากถึงขนาดแบ่งเงินที่ได้จากการทำงานรับจ้างขอพ่อกับแม่ให้พาไปซื้อเทปคาสเซ็ตและเครื่องเล่นเทปมือสองมาหนึ่งเครื่องจำได้เลยครับว่าตอนนั้นเปิดเพลงฟังในบ้านคนเดียวไม่พอต้องแบกเครื่องเล่นเทปแล้วเปิดเพลงให้มันเสียงดังๆให้เพื่อนบ้านและชาวบ้านในหมู่บ้านได้ฟังกันทั่วหน้ากันเลยทีเดียว เพราะว่า
อืม
หลายคนก็ชื่นชอบและอินกับเพลงหมอลำของพี่พรศักดิ์ไม่ว่าจะเป็นเพลงแนวลูกทุ่งอีสานหมอลำทั้งลำเต้ยลำเดินลำเพลินลำแพนทำให้ผมได้มีความกล้าออกไปประกวดร้องเพลงหมอลำในวันที่สองเมษายนปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสามสิบ นี่เขาย้อนอดีตให้ฟังเลยนะ
โอ้โหค่ะ
เขาไปที่สถานีวิทยุเสียงสามยอดจังหวัดอุดรธานีแล้วก็นำเพลงของคุณพรศักดิ์มาร่วมประกวดครั้งนั้นมีพี่มนต์สิทธิ์ไปประกวดด้วยและพี่มนต์สิทธิ์เนี่ยได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งไปนะคะในการประกวดครั้งนั้นเองทำให้ผมเกิดมีแรงผลักดันเดินตามรอยเสียงของพี่พรศักดิ์เจริญรอยตามจนได้ก้าวเข้ามาสู่การเป็นศิลปินนักร้องจนถึงทุกวันนี้เพราะศิลปินต้นแบบอย่างพรศักดิ์ส่องแสงท่านนั้นทำให้มีไมค์ภิรมย์พรจนถึงวันนี้
อื ม ค่ะ โอ้โห อื ม โอ้โหนะคะเรียกได้ว่านะคะศิลปินสมัยก่อนเนี่ยกว่าจะแบบบุกเบิกจนมีชื่อเสียงขนาดนี้นะคะแต่ฟังนะคะเอ่อลูกค่ะลูกให้สัมภาษณ์อ่ะบอกจริงๆแล้วว่าคุณพ่อล้มใช่ไหมคะแล้วไป่ส่งโรงพยาบาลไม่ทันนะคะก็เลยบอกว่าแต่ลูกก็คือแบบว่าอ่ะคุณพ่อเหนื่อยมาเยอะแล้ว
ค่ะ อืม ใช อืมอืม ใช่
ทำงานมาเยอะแล้วถึงเวลาที่คุณพ่อจะได้พักแล้ว
หนักหนักแล้วเหนื่อยมาก ถ้าจำได้เนี่ยคุณพรศักดิ์ส่องแสงน่าจะเป็นศิลปินนักร้อง
ค่ะ
เพลงลูกทุ่งคนไทยคนแรกๆในประเทศไทยที่มีโอกาส on tour ในยุโรปและอเมริกา
จริง
ไปทีไปเป็นเดือนๆไปสร้างความสุขความบันเทิงให้กับพี่น้องชาวไทยในต่างแดน
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็แบบกอบโกยเงินเข้ามาในประเทศได้เยอะเลยนะ
จริง โอ้โห ก็เห็นแบบว่าพวกพี่ๆเขาชอบเล่าให้ฟังนะคะเวลาไปโชว์ตัวต่างประเทศอ่ะคือแบบว่าเงินติปนี่คือแบบว่าได้มาเป็นแบบว่าถุงๆเลยค่ะ
ค่ะ เยอะ เยอะมาก
พอกลับเข้าโรงแรมก็ต้องแบบว่ามาคลี่มาอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่ายัดใส่มือใส่อะไรให้นะคะ
ใช่ อื ม
ยังไงก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ